ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเรื่อยๆ ไม่เอาก็เลยตัวไม่เอาไปอีกไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาไปอีกนะ ไม่เอาก็นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอาไปอีกนะมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างว่างล้าง ไม่ก็นอกเหนือไม่ไม่ไม่ไปอีกมันจะได้ไม่ไหม้แบบตันๆไม่ก็นอกเหนือไม่ไม่ไหม้ไปอีกยิ่งกว่าไม่ไม่ไหม้ไปอีกนะ จะได้ทะลุทะลวงไม่มีขอบเขตล้างไปไล่ล่องรอยล้างไป นอกเหนือไม่ไม่ไหม้ไปอีก เหลือแค่ไม่ไม่ไหม้
ท้องเสีย ตรงนี้เลย มันเป็นน้ำฉีกแล้วก็กินเข้าไป
นอกเหนือตัวนอกเหนือไปไม่มีขอบเขตไป จะได้ไล่ล่องรอยล้างไปเรื่อยๆแค่ตื่นแค่โพร่งแค่ไหม้แค่ไม่ไหม้ก็ยังซึมยังทรงอยู่ ยังอึ้มครึ้มอยู่ยังไม่ทะลุทะลวงก็เลยยังไม่บรรลุ
แล้วก็เก็บไว้อีกอันหนึ่ง
มันยังไม่บรรลุ
มันจะทำให้เลิกถ่ายเหลว อันนี้ฆ่าเชื้อ
นอกนอกเหนือไม่ไม่ไหม้ไปอ
แต่ว่าต้องกินห่างีกัน
ก
เดี๋ยวอันเนี้ย
นอกเหนือไม่ไม่ไหม้
ก่อนเข้าเที่ยงอ่ะเดี๋ยวค่อยกิน
นอกเหนือเอาไม่เอา
กินแค่วันละสองครั้ง
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
เช้าเย็นแต่วันนี้เริ่มเที่ยงเย็นก็ได้ แต่ว่าต้องกินให้หมดห้าวันนะ
นอกเหนือตัวนอกเหนือลูก
ไอ้แก้ปวดบิดเราอยู่กระเป๋า
จะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปเรื่อยๆเนาะโอเค
กินอันนี้ไปก่อน
อย่าแค่ไปวนเวียน
Đừng chỉ mỗi lần quật,
อย่าแค่ไปจำเจซ้ำซาก
đừng chỉ có mỗi đơn điệu buồn tẻ.
Chưa còn mấy thải này còn mà đứng dưới này tôi tao đang lượt xếp khác mà bên kia thì biết.
ที่คนบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบคือที่ ที่เกิดของจิตนะ แต่ว่าถ้าที่ไม่ชอบอ่ะเป็นที่เกิดไหมคะพอ
ก็ ส่วนมากไอ้ที่ไม่ชอบคือก็คือเป็นที่ที่สร้างกรรมมากกว่า
อ๋อ
สร้างกรรมมันมีอะไรสร้างกรรมดีกรรมไม่ดีไง อะไรประเภทนั้นดังนั้นไม่ใช่ว่าไอ้ที่ไม่ชอบ ไม่ใช่ที่เกิดหรือไม่ที่ไม่ที่ ที่ไม่ได้เกิดก็เป็นที่เกิดเหมือนกัน บางครั้งก็เป็นที่เกิดของทุก
เกิดอีกแบบหนึ่ง
คน
Qua cái lỗ kia được không?
แต่กรรมมันเยอะมันก็เลยไม่ชอบ
Không
เอาเอา
Sao tại đó
โอเค ทำไมมันรีบออกพร้อมกัน
Rồi mở ra. Mở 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 cửa ra.
Ừ, ừ, ừ.
Nó không đi được.
เออ
Ờ, từ từ.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Ôi giời.
จะรีบออก
Nhưng trời ơi.
เออรีบออกพร้อมกัน
Không nhường nhau thì.
ออกพร้อมกันกลัวจะไม่ทันกัน อืมนี่เราวนไปไหนกันเนี่ย
Đấy, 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 ba xe này, ba xe từ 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 từ. Xe Quỳnh à? Xuống.
อ๋อเราต้องยูเทิร์นตรงนี้
Biết biết rồi.
ที่ที่ไม่ชอบบางครั้งก็เป็นที่เกิดเหมือนกันเกิดแล้วสร้างกรรมไปเยอะก็เลยไม่ชอบ
Mẹ hỏi là cái, cái nơi mà không thích ý, thì có phải là cái nơi mà
เออ ดังนั้นมัน ไม่ใช่มีแค่ที่ที่ชอบชอบอย่างเดียวที่
không sinh ra không ạ? Không phải.
เกิด
Cái nơi mà không thích ý, là cái nơi mà đã từng tạo cái nghiệp,
แม้แต่ ที่ไม่ชอบบ างทีมันก็เป็นที่เกิด
vì thế mà không thích cái nơi đấy.
เออพอเกิดแล้วมันก็ไปสร้างกรรมไม่ ดีไปเยอะ
Khi mà sinh ra rồi mà tạo ra cái nghiệp không thích, à, không tốt ở nơi đấy, và rồi khi sinh ra thì không thích cái nơi đấy nữa.
ต่อมา มันก็เลยไม่ชอบ อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยนะแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยนะ ไปเรื่อยๆ
Cái gì cái gì cũng không nương tựa, ngay cả cái không nương tựa luôn.
ดีๆ อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยไป เลยเนี่ยทุกอย่าง
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, cái không nương tựa luôn.
จะได้ ไร้ร่องรอยล้างกันไป เลย
Chỉ vắng dấu vết mà đi luôn.
ถ้าตื่นแล้วก็ยิ่งกว่าตื่น อีกอย่าแค่ตื่น
Và khi mà tỉnh thức rồi thì hơn cả tỉnh thức nữa, đừng chỉ mỗi tỉnh.
เอ อ โพร่งแล้วก็ยิ่งกว่าโพร่งอี
Đã xuyên thoát rồi thì hơn cả xuyên thoát nữa.
กนะ ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอานั่นแหละ
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy, đồng thời cùng tỉnh thức cùng xuyên thoát.
พร้อมตื่นพร้อม โพร่งไป ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไป ด้วยโพร่งก็ยิ่งกว่าโพร่งไป
Tỉnh thức hơn cả tỉnh thức nữa, xuyên thoát sẽ tự hơn cả.
ด้วยเอง นะ เดี๋ยวมันจะได้ไร้ร่องรอย ล้างกันไป
Rồi nó sẽ vắng dấu vết vừa đi trống không vừa
ว่าง ล้างกันไป นิพพานล้างกันไป
niết bàn vừa đi.
สว่างสวายช่วยทุกที่ทุกแห่ง
Tỏa sáng giúp mọi nơi mọi chỗ.
จิตถ้ายิ่งยิ่งคลายอ่ะยิ่งคลาย ทิ้งคลายก็ยิ่งสว่าง
Tâm càng giải tỏa càng tỏa sáng,
ยิ่งทิ้งตัวทิ้งเองก็ยิ่ง
càng bỏ cái bỏ càng tỏa sáng, càng giải tỏa bỏ giải tỏa thì càng tỏa sáng.
สว่างยิ่งคลายทิ้งคลายก็ ยิ่งสว่างสวาย นะ ยิ่งไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกันก็ยิ่งสว่างส
Càng không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau thì càng tỏa sáng là bởi vì
วายเพราะ อะไรเพราะมันทำให้ มันคลายจากตัวมันเอง
bởi vì nó giải tỏa ra từ chính nó, nó giải tỏa ra từ cái sự trì, sự duy trì, sự bám, sự víu trong trạng thái tâm, trạng thái cảm xúc.
คลาย จากการแช่ การทรง การยึดการ เกาะอยู่สภาวะ จิตสภาวะอารมณ์ แล้วมันไม่ใช่แค่คลายจากอารมณ์มันคลายทิ้งคลายด้วย
Và cũng không phải chỉ mỗi giải tỏa ra khỏi cảm xúc mà nó giải tỏa bỏ giải tỏa, vì thế mà nó trở thành cái thứ mà tỏa sáng.
นั่นแหละมันจึงเป็น สิ่งที่สว่างสวัย ออร่า สว่างสวัยออร่า แห่งนิโรธสว่างสวัย
Hào quang của sự tỏa sáng, hào quang của Nirod của sự tỏa sáng, Anubhav của sự dập tắt được
สภาพแห่งการ ดับ ล้างสว่างส วัย
tỏa sáng.
ก็มาจากไม่เอาทั้งเอา ทั้งไม่เอานั่น
Nó đến từ không lấy cả lấy cả không lấy ấy.
แหละ มาจากยิ่งกว่ามันก็ต้องตัวยิ่งก
Nó đến từ hơn
ว่า
vượt trên ngay cả chính cái vượt trên.
ทำกลางไปแบบไม่เอาทั้งเอา ทั้งไม่เอา
Ở giữa theo cách không lấy cả lấy cả không lấy, cùng với tỉnh thức, cùng với xuyên thấu,
นี่ก็พร้อม ตื่นพร้อมโพร่ง ไป ไปด้วยกันเลยทุก อย่าง
đi cùng nhau với mọi thứ.
แบบไม่เอาทั้งเอาทั้ง ไม่เอาเนี่ย
Theo cách không lấy cả lấy cả không lấy
ก็ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าไป
thì hãy vượt ngoài cái vượt ngoài đi,
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าไปนอกเหนือ
vượt ngoài cái vượt ngoài đi,
ตัวนอกเหนือไป
vượt trên cái vượt trên đi,
เรียกว่าไร้ร่องรอย ล้างว่างล้าง
gọi là vắng dấu vết rửa trống không rửa
สว่างสวัยนี่เป็นเรื่อง ปกติ
tỏa sáng ấy, nó là chuyện bình thường
ของผู้โปรด
của người tế độ.
เออแต่ถ้าไม่สว่าง ส วัยก็ไม่อยู่ใน
Nhưng nếu như mà không tỏa sáng thì không nằm trong cái vị thế của người tế độ.
ฐานะผู้โปรด อยู่ในฐานะผู้ ที่จะต้อง
Ở trong cái vị thế của cái người ấy, phải
ถูกโปรด ได้รับการโปรด
được tế độ, tức là nhận sự tế độ.
แต่สว่างสว่างก็ในฐานะของผู้โปรดอยู่แล้วไง
Nếu mà đã tỏa sáng thì đã nằm trong cái vị trí của người tế độ rồi, nó là chuyện bình thường của người tế độ, nó tức là đã tỏa sáng.
เป็น ปกติ ของผู้ โปรดคือ สว่างสวัยอยู่แล้ว ฉะนั้นก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่
Vì thế hãy từ không lấy cả lấy cả không lấy nghĩa là
เอานี่ก็คือ เนื้อหาเดียวกันจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด นั่นแหละ
một cốt tủy từ không dính cả dính cả không dính, vượt ngoài dính vượt ngoài không dính, vượt ngoài lấy không lấy.
มันนอก เหนือยึดนอกเหนือไม่ยึด นอกเหนือเอาไม่เอา มันถึงได้อยู่ใน ฐานะของผู้
Như thế thì mới ở trong cái vị thế của người tế độ,
โปรด เรียกว่าโพธิสัตว์ทั้งหลาย เรียกว่ามหากรุณาทั้งหลาย
gọi là các chư Bồ Tát, gọi là các đại từ bi.
นอก เหนือเอาไม่เอานอก เหนือไม่ไม่
Vượt ngoài lấy không lấy, vượt ngoài không không không, vượt ngoài dính, vượt ngoài thoát,
ไม่ นอกเหนือ ติดนอกเหนือหลุด นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือ ตัวไม่นอกเหนือ
vượt ngoài cả cái vượt ngoài, vượt ngoài cả cái không vượt ngoài,
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือ
vượt ngoài ngay cả cái vượt ngoài,
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่อง ด้วยไปด้วยกันทุก
không nương tựa ngay cả cái không nương tựa cùng nhau mọi thứ.
สิ่งทุกอย่าง อย่างนี้ไร้ร่องรอย ล้างกันดี
Thế này vắng dấu vết rửa tốt lắm, trống không rửa tốt lắm, hay gọi một cách khác là niết bàn
ว่างล้างกันดี หรือเรียก อย่างว่านิพพานล้างสังสวัฏ
rửa luân hồi,
นิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
niết bàn rửa mọi thứ,
ก็ไปด้วยกัน
đi cùng nhau.
อะไรๆก็ไม่เนื่อง ด้วยแม้กระทั่ง
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, ngay cả cái không nương tựa
ตัวไม่เนื่องด้วยไป เลยไม่ต้องลีลาไม่ต้องรีรอ
không cần phải dài dòng,
ไม่ต้องเอ๊ะไม่ต้องอะไม่ต้อง
cần phải
ลังเลไม่ต้องสงสัยไม่
chần chừ, không cần phải do do dự, không cần phải dự
ต้องตั้งค่า ไม่ต้องแยกแยะไม่ ต้องพิสดารไม่ต้อง
không cần phải phân biệt, không cần phải lạ lùng, không cần phải góc, không cần phải cạnh,
แง่ไม่ต้อง มุม ไม่ต้องหลากความเห็นไม่ต้องมากใน
không cần phải nhiều quan điểm, không cần phải nhiều bởi ý nghĩa.
ความหมาย ต้อง ก็เรียกว่าไม่ต้องนะทั้งต้องทั้งไม่ ต้อง
Nó gọi là không cần, cả cần cả không cần.
ไปแบบไม่เนื่องด้วยแม้ กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
Đi theo cách không nương tựa, ngay cả chính cái không nương tựa đi cùng nhau với mọi thứ.
ไปด้วยกันนี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง หลุดจากตัวหลุดช่วย กันดีนัก
Giải thoát từ cái giải thoát
พ้นจากตัวพ้นช่วย กันดีนัก
giúp nhau tốt lắm, thoát từ cái thoát giúp nhau tốt lắm, gọi là thoát từ cái thoát giúp nhau tốt lắm,
แล้วพ้น จากตัวพ้นช่วยกันดีนัก หลุดจากตัวหลุดช่วยกันดี นัก
giải thoát từ cái giải thoát giúp nhau tốt lắm.
ไปด้วยกันแบบไม่เนื่อง ด้วยแม้กระทั่ง
Đi cùng nhau
ตัวไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันนี่แหละ
không nương tựa, ngay cả chính cái không nương tựa đi cùng nhau, đồng thời cái sắc thanh mùi vị tiếp xúc ngoài trong.
พร้อมรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัส นอกใน ใจนี้ใจนั้นอะไร อะไรกับอะไรก็
Tâm này tâm kia, cái gì với cái gì thì cũng cùng với nhau.
พร้อมกันไป ไปด้วยกันแบบไม่เนื่อง ด้วยแม้กระทั่งตัวไม่
Đi cùng nhau theo cách không nương tựa, ngay cả cái không nương tựa đi cùng nhau.
เนื่องด้วย ไปด้วยกันนี่แหละ มันหลุดจากตัวหลุดช่วย กันดีนัก
Nó giải thoát từ cái giải thoát giúp nhau tốt lắm,
มันพ้นจากตัวพ้น ช่วยกันดี
nó thoát từ cái thoát giúp nhau tốt lắm.
นักลูก จะกลายเป็นดับ ล้าง ว่างล้างกัน
Nó sẽ trở thành dập tắt rửa trống không rửa đi mọi thứ.
ไปทุกสิ่งทุก อย่าง โปรดกันไม่ยุ่งยาก โปรดกันแบบไม่
Tế độ nhau theo cách không khó khăn, tế độ nhau theo cách không phức tạp,
ลำบาก โปรด กันแบบไม่เรื่องมาก โปรดกันแบบไม่ทุลักทุเล
tế độ nhau theo cách không nhiều chuyện, tế độ nhau theo cách không chật vật.
ก็ไม่เลยที่ทุกอย่างไม่ เนื่องด้วยแม้
Không luôn đi mọi thứ,
กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย ไปด้วยกันนี่แหละ
không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
อะไรก็ไม่เลยสิ
Cái gì thì cũng hãy không luôn.
เออ จิตก็คือไม่เลย สิ
Tâm nghĩa là không luôn.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่อง ด้วยไปด้วย
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa đi cùng nhau.
กันนี่แหละ ไม่ต้องไปอิง
Cần phải đi vin vào phương pháp cái gì quá nhiều.
วิธีการ อะไรมากมาย เลยทุกอย่างก็คือสมุจเฉท ไปเลย
Mọi thứ nghĩa là tuyệt đối luôn, cốt tủy giác ngộ ngay luôn.
เนื้อหาตัดสรู้ไป เลย ก็ไม่เลยสิเออ
Hãy không luôn.
เนื้อหาตัดไปเลย
Cốt tủy cắt luôn.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่ เนื่องด้วย
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่ เหลือ
Không còn cả còn cả không còn.
อะไรแล้วก็ไม่เลย
Cái gì thì cũng hãy không luôn.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอา
Không lấy ngay cả cái không lấy.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือ
Không còn ngay cả cái không còn.
ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không còn cả còn cả không còn.
อะไรอะไรก็ไม่ไป เลยไม่ไปด้วยกัน
Cái gì thì cũng hãy không ngay luôn, không cùng nhau.
นั่นแหละ อย่าไปหลายความ เห็นอย่าไปหลายความ
Đừng đi nhiều quan điểm, đừng đi nhiều ý nghĩa.
หมาย เนื้อหาตัดสรู้ ตรงๆไปเลย
Cốt tủy giác ngộ thẳng ngay luôn.
อะไรแล้วก็ไม่เลย สิ
Cái gì thì cũng hãy không luôn.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่ เนื่องด้วย
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอา
Không lấy ngay cả cái không lấy.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือ
Không còn ngay cả cái không còn.
ไปด้วยกันนี่แหละ ทุกอนุโลก
Đi cùng nhau
ธาตุจะโปรด
với mọi phần tử thế gian.
จะดับล้างว่างล้างก็ก็ ไปด้วยกัน
Dập tắt rửa trống không rửa, hãy đi cùng nhau với mọi thứ.
ทุกอย่าง เรียกว่ามหากรุ ณา
Gọi là đại từ bi.
ไม่ใช่ละจากสังสารวัฏประเภทที่ว่าละช่วยสังสารวัฏนะ
Tính chất là từ bỏ giúp luân hồi.
ให้มันเต็มที่หน่อยอะไรแล้วก็ไหม้เลย สิ
Cái gì cái gì thì cũng hãy không
เออ ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย เลย
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa ngay luôn.
ไปเลย เป็นแบบเต็มที่หน่อย นะ
Theo cách tuyệt đối.
ทั้งเต็มร้อยทั้งเกินร้อยก็ ไปด้วยกัน
Cả trăm phần trăm, cả hơn một trăm phần trăm đi cùng nhau.
มันจะได้ไม่มัวแต่ วน เวียนอยู่แค่สภาวะจิตสภาวะอารมณ์ที่น่ารำคาญ
Thế thì không có phải luẩn quẩn ở giới hạn trạng thái tâm, trạng thái pháp phiền toái,
หยุมหยิม จุกจิก งุนง่าน ฟุ้งซ่าน
khó chịu,
น่ารำคาญหยุมหยิมจุกจิก
tỉ mà tỉ mẩn,
ลมนั้นลมนี้อะไร
cảm xúc này cảm xúc nọ,
อะไรอะไรก็นอกเหนือตัวนอกเหนือ
cái gì thì cũng vượt ngoài cái vượt ngoài ngay luôn.
ไปเลย ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่ เนื่องด้วยไป
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa ngay luôn.
เลย มันก็ไม่เนื่องด้วยกายไป เองไม่ เนื่องด้วยจิตไป
Nó sẽ tự không nương tựa thân, nó sẽ tự không nương tựa tâm, nó sẽ tự không nương tựa trạng thái tiếp xúc,
เองไม่เนื่องด้วยสภาวะ ไปเองสัมผัสประสาทไป เอง ไม่เนื่องด้วยทุกสิ่งทุก อย่างไปเอง
nó sẽ tự không nương tựa mọi thứ.
เต็มที่หน่อย
Tuyệt đối.
เออเต็มร้อยบ้างเกินร้อยบ้าง เนี่ยเออให้พอโปรดสังสารวัฏ
Trăm phần trăm, hơn trăm phần trăm như thế thì đủ cái độ luân hồi, đủ giác ngộ giúp luân hồi.
พอตรัสรู้ ช่วยสังสารวัฏ เต็มร้อยเกินร้อยพอตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏ
Trăm phần trăm, hơn một trăm phần trăm như thế thì đủ để kết thúc giúp chúng sinh.
พอจบช่วยสรรพสัตว์ อย่าย่อแยะอย่า ห้าสิบห้าสิบ
Đừng yếu ớt,
อย่ากำมะลอ
đừng năm mươi năm mươi, đừng nửa vời.
จิตอย่าไปหลากหลายความคิดความเห็นความหมาย
Tâm đừng có đi đa dạng quan điểm ý nghĩa.
จิตก็คือไม่ เลยสิ เออ
Tâm nghĩa là không luôn.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่ เนื่องด้วย
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Không còn ngay cả cái không còn. Không lấy ngay cả cái không lấy.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ เอง
Không ngay cả chính cái không.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
พร้อมกันไปทุกอย่าง
Đồng thời mọi thứ.
มองไปตรงไหนก็ไม่เนื่อง
Nhìn đến chỗ nào thì cũng
ด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยไป ด้วยกัน
không nương tựa ngay cả cái không nương tựa cùng nhau.
มันก็ดับล้างไปเอง
Nó sẽ tự dập tắt rồi.
ไม่ใช่จิตแก่สรรพ สิ่ง
Chứ không phải là tâm với mọi thứ.
สิ่งนี้เขาเรียกว่า สิ่งที่มันไม่ใช่จิต
Cái thứ này nó gọi là
แก่สรรพสิ่ง
thứ mà không phải tâm với mọi thứ là nó có sự dập tắt rồi.
สภาพของ การดับล้างเนี่ยนะ คือสิ่งที่มันไม่ใช่ จิต
Nó là cái thứ mà không phải tâm với mọi thứ,
กับ สรรพสิ่ง เรียกว่าดับล้าง
gọi là trống không rồi.
นี่ก็ไม่เต็มที่หน่อย
Hãy không tuyệt đối.
ประเภทไหม้ไม่เอาไหม้ ประเภทไหม้ไม่เหลือ
Tính chất không không lấy không,
ไหม้ประเภทไหม้ที่นอกเหนือไหม้
tính chất không không còn không, tính chất không mà vượt ngoài không,
ประเภท ไหม้ที่ยิ่งกว่าไหม้
tính chất không mà hơn cả không, hãy tuyệt đối.
เต็ม ที่หน่อย ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ก็เต็มที่
Không cả không cả không không hãy tuyệt đối.
เหมือนกัน ไหม้แบบยิ่งกว่า ไหม้
Không theo cách vượt ngoài không,
ไหม้กันแบบนอกเหนือไหม้
không theo cách vượt trên không,
ไหม้กันแบบไม่เอาไหม้
không theo cách không lấy không.
ฉะนั้นไม่ก็คือไม่เนื่อง ด้วยแม้กระทั่งตัวไม่
Thế không
เนื่องด้วย
nghĩa là không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
ไม่ก็คือไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Không nghĩa là không dính cả dính cả không dính.
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด
Không dính ngay cả cái không dính.
ถ้าหากว่าพร้อมตื่นพร้อมโพล่งไปเนี่ยมันก็เป็นกำลัง สมาบัติไปด้วย
Nếu như mà tỉnh thức đồng thời xuyên thoát, đồng thời nó gọi là sức mạnh của định nữa, gọi là dập tắt rửa theo cách có sức mạnh.
ไง ก็เรียก ว่าดับล้าง แบบมีกำลัง จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไป
Từ không cả không cả không không đi cùng nhau với tỉnh thức, mọi thứ đồng thời cùng tỉnh thức cùng xuyên thoát
ด้วยกันเนี่ยก็พร้อมตื่นไป ด้วยทุกอย่างพร้อมตื่น พร้อมโพล่ง ทุกอย่างไปด้วย อย่างนี้เรียก
và mọi thứ nữa.
ว่าดับล้างแบบ
Như thế này
มีกำลัง
gọi là dập tắt rửa theo cách có sức mạnh.
มีกำลังในการ ดับล้างมีกำลังในการตรัสรู้ช่วย
Có sức mạnh trong sự dập tắt rửa, có sức mạnh trong sự giác ngộ giúp.
นะ เออนั้นทั้งตื่นทั้ง โพล่งเนี่ยมันเป็น
Cả tỉnh thức, cả xuyên thoát,
กำลัง
nó là sức mạnh
แห่งมหากรุณา
của Đại Từ Bi.
มันยิ่งกว่าสมาธิ ไง
Nó hơn cả thiền định,
มันยิ่งกว่าตบะ มัน ยิ่งกว่าฌาน
nó hơn cả tam bạ, nó hơn cả tầng định.
ทุกอย่างตื่น
Mọi thứ tỉnh thức,
ทุกอย่างโพล่ง
mọi thứ xuyên thoát.
มันเป็นระบบของ
Nó là hệ thống
เอ่อฌานพิเศษ
của định đặc biệt.
มันก็เหมือนกับเป็นฤทธิ์พิเศษอะฌานพิเศษ
Nó giống như là thần thông đặc biệt, định đặc biệt.
กำลังทุก อย่างตื่น
Nó là sức mạnh, mọi thứ tỉnh thức,
ทุกอย่างโพล่งเงี้ย
mọi thứ xuyên thoát.
พร้อมนิโรธไป ด้วย
Đồng thời đi cùng Nirod.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่ไปด้วยกันด้วย
Không cả không cả không không đi cùng với nhau.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng với nhau, cùng với tỉnh thức, cùng với xuyên thoát.
กันด้วยพร้อม ตื่นพร้อม โพร่ง ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไป โพร่งมันก็ยิ่งกว่า
Tỉnh thức thì vượt trên cả tỉnh thức, xuyên thoát vượt trên cả xuyên thoát.
โพร่งไป อย่าง นี้นะ ดีๆใช้ดี ๆ
Thật tốt, hãy dùng thật tốt.
ใช้อะไรมีกำลังก็ ใช้ไป
Sử dụng cái gì mà có sức mạnh thì hãy sử dụng.
ถ้าไม่ตื่นไม่โพร่งมันก็ไม่มี
Cứ phải là không tỉnh thức, không sức mạnh thì không có đời,
กำลังหรอก แม้แต่ชีวิตธรรมดาก็ เหมือนกัน
không có sức mạnh đâu.
การใช้ชีวิต แบบธรรมดาสามัญ
Nó giống như đời sống bình thường, sử dụng đời sống bình thường.
ชนก็เหมือน กันถ้าไม่มี ความตื่นในตัวมัน เองมันก็ชีวิตไม่มี
Nếu không có sự tỉnh thức trong bản thân thì đời sống cũng không có sự
ชีวิตชีวา หรอก ไม่มีกำลัง
tươi tỉnh, không có sức mạnh.
มันก็ต้องมีความตื่นในตัวของมันเองอยู่แล้วนะทุกอย่าง
Mọi người ấy
ตื่น
thì đều phải có sự tỉnh thức ở trong bản thân rồi. Mọi thứ tỉnh thức.
อืม อย่างนี้มันก็มีกำลังมี ชีวิตชีวาขึ้น
Như thế thì nó sẽ có sức mạnh, có sự tươi tỉnh lên.
แม้แต่ ชีวิตแบบสามัญชีวิตแบบ ปกติทั่วไปก็
Kể cả là đời sống theo cái kiểu bình thường ở khắp nơi thì cũng phải nương vào sự tỉnh thức.
ยังต้องอาศัย ความตื่น ไม่มันไม่งั้นมันก็ไม่มี มีไม่มีกำลัง
Nếu không thì không có sức mạnh để vận hành đời sống.
ขับเคลื่อน ชีวิตเหมือนกัน มหาวนาการ ดับล้างว่าง
Đại từ bi của sự dập tắt rửa trống không rửa này cũng giống thế, cần phải nương vào sự tỉnh thức, sự xuyên thoát cùng nhau.
ล้างนี่ก็เหมือน กันก็ต้องอาศัย ความตื่น ความโพร่งไปด้วย กันเหมือนกันทุกอย่างก็พร้อมตื่น พร้อมโพร่งไป
Thế mọi thứ đi cùng với tỉnh thức cùng xuyên thoát.
แล้วตื่นไม่ใช่ตื่นธรรมดาทุก อย่างตื่น
Và tỉnh thức cũng không phải là tỉnh thức bình thường, mà mọi thứ tỉnh thức, mọi thứ tỉnh,
ทุกอย่าง ตื่นทุกอย่างตื่น ทุกอย่างโพร่งทุกอย่างโพร่ง
mọi thứ xuyên thoát,
ทุกอย่างจ้าทุกอย่างจ้า
mọi thứ chiếu sáng, mọi thứ chiếu sáng.
ไปแบบไม่เนื่องด้วยแม้ กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
Và đi cùng không nương tựa, ngay cả cái không nương tựa.
อย่าง นี้เรียกว่านิโรธ
Như thế này gọi là Nirod dập tắt rửa.
ดับล้าง กันไป ตื่นนอกเหนือตื่นไป
Tỉnh thức vượt ngoài tỉnh thức,
ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไป
tỉnh thức vượt trên tỉnh thức,
ตื่นก็นอกเหนือตื่นไป ด้วย
tỉnh thức thì vượt ngoài tỉnh thức nữa, tỉnh thức vượt trên cả tỉnh thức nữa.
ตื่นยิ่งกว่าตื่นไป ด้วย ไม่เหลือการคอยไหม้ไม่ไหม้
Không còn sự cố không, sự cố không không.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Không còn ngay cả cái không còn.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือ
Cái gì thì cũng không còn, ngay cả cái không còn.
จะได้หมดติดหมดหลุดไป หมดยึดหมด
Thế thì hết dính, hết thoát dính, hết dính, hết không dính,
ไม่ยึดไป หมดวางหมดไม่วางหมดว่างหมด
hết trống không, hết không trống không,
ไม่ว่าง นะ
hết buông, hết không buông.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Không còn ngay cả cái không còn.
หมดตัวคอยว่างหมดตัวคอย ไม่ว่าง
Hết cái cố trống không, hết cái cố không trống không.
หมดตัวคอยติดหมดตัวคอย หลุด
Hết cái cố dính, hết cái cố thoát.
ไม่เหลือตัวคอยติดไม่เหลือตัวคอยหลุด
Không còn cái cố dính, không còn cái cố thoát,
ไม่เหลือ ตัวคอยว่างไม่ว่าง นะ
không còn cái cố trống không, cố không trống không.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Không còn ngay cả cái không còn. Còn cái không còn.
ไม่เหลือทั้งเอาทั้งไม่เอา
Còn cả lấy
ไม่เหลือแม้กระทั่งเอาไม่เอา ไม่เหลือแม้กระทั่งไม่ไม่ไม่
không còn cả lấy không còn cả không cả không không,
ไม่เหลือตัวไม่เหลื อ
không còn cái không còn.
จะได้ไร้ร่องรอยล้างว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไป